สวัสดีค่ะ บ้านสวนศิริ Channel นะคะ วันนี้พามาชมตั๊กแตนนะคะ ตู้ตั๊กแตนของเรานะคะ อันนี้ตู้ที่หนึ่งนะคะ วันนี้มาดูนะคะ ตัวนี้จะเป็นเซตเซตที่เท่าไหร่นะปะ ที่สี่หรือห้าวะหกหรือ อ่านะคะ น่าจะเป็นที่ที่หกแล้วนะคะ ก็มาดูตู้นี้นะคะ เราเพิ่ง อ่าพ่อบ้านบอกว่ามันมีปีกแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกอีกสักพัก ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะจับคู่นะคะ มาส่องก่อนเบื้องต้นนะคะ อันนี้เริ่มจับคู่แล้วค่ะ เท่าที่สังเกตคือตัวนี้นะคะ จับคู่แล้วนะคะ ทั้งตัวนะคะ มาแอบดูนะคะ อายุของ ของตั๊กแตนในในตู้นี้ก็จะประมาณอ่า ห้าสิบวันได้แล้วนะคะ ค่ะ ข้างล่างตู้ของตู้ตั๊กแตนบ้านสวนสิริเราก็จะเป็นต้นไม้นะคะ นี่ค่ะ ยังไม่ได้เปลี่ยนดินเลยค่ะ แล้วก็เจอแดดแรงนะคะ น้องค่อนข้างอ่อนแอนะคะ ค่ะ บ้านสวนสิรินะคะ พามาชม ตั๊กแตนปาทังก้าที่เลี้ยงไว้นะคะ นี่ก็ยังอยู่ที่ตู้แรกนะคะ เรามองจากทางบ้านนู้นนะคะ เปิดซิปออกมานะคะ เมื่อกี้ตั๊กแตนเราก็จะอยู่นะคะ เขาจะชอบแดดนิดนึงนะคะ ด้านนี้ นะ หาแดดนะคะ ตู้แรกนี้ก็คือเริ่มจับคู่นะคะ มีปีกนะคะ จำนวนวันที่เลี้ยงก็คือประมาณห้าสิบวันนะคะ โดยประมาณนะคะ ก็ประมาณนี้เลย นะคะเขาอยู่ฝั่งโน้นนะคะ เห็นเยอะนะคะ จับคู่แล้วค่ะนะคะ อีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเราก็น่าจะเก็บไข่ได้นะคะ เริ่มเอา อุปกรณ์มาวางเพื่อให้เขา ลงไข่นะคะ เขาเริ่มมีปีกขึ้นนะคะ เขาก็ จะเริ่มกินเยอะขึ้นด้วยนะคะ ตามลำดับเลยนะคะ มาดูตู้ที่สองกันนะคะ ที่ตู้แรกนะคะ นะคะ ตอนนี้เราเลี้ยงนะคะ บ้านสวนสิริของเราก็จะมีทั้งหมดห้าตู้นะคะ หนูต้นไม้เรานะคะ เจ้าแพนด้านะคะ เล่นงาน ต้นไม้ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ว่าถ้าไม่มีภารกิจไปไหนก็ว่าจะเริ่มมาเก็บ นะคะ เปลี่ยนดินเปลี่ยน ตู้ให้นิดนึงนะคะ หมาเราดื้อนะคะ อันนี้ตู้ที่สองนะคะ อ๋อ ดูซิปเรานะคะ ยังไม่ได้เย็บซ่อมเลยนะคะ เรามัวแต่ต้นมันต้นมันนะคะ อ่า ตู้นี้นะคะก็เริ่มเริ่มเป็นเสื้อกั๊กแล้วก็เริ่มลอกคราบมาเป็นอ่าปีกนะคะ อายุของตู้นี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ จะเริ่มลอกคราบนะคะ นี่เห็นไหมคะ จะเริ่มลอกคราบคราบที่เขานี่ ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ อืม นะคะ ส่วนมากเขาจะอยู่ด้านใต้นะคะ หาแดดทางนู้นนะคะจะแดดนะคะ ค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เป็นเสื้อกั๊กนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักหน่อยเขาก็จะลอกคราบมีปีกนะคะ ค่ะ ตู้นี้อยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ ตู้ที่สองนะคะ ตัวนู้นนะคะ เขาลอกคราบมีปีกแล้วนะคะ เห็นไหมคะ กำลังตั้งลอกอยู่นะคะ ค่ะ มีคู่นั้นจับจับคู่นะคะ แต่ส่วนมากจะเป็นในช่วงของเสื้อกั๊กนะคะ สี่สิบ วันค่ะ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นเซต ตู้นี้จะเป็นตู้สุดท้ายนะคะ ของเซตเซตนี้ที่ที่ฟักเป็นตัวนะคะ เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตู้ต่อไปนะคะ สักครู่นะคะ ตู้นี้ตู้ที่สองนะคะ ปิดเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็ขยับมาดูนะคะ ตู้นี้จะเป็นตู้ที่สาม ตู้ที่สามกับตู้ที่หนึ่งก็จะอ่าไล่เลี่ยกันนะคะ อยู่ที่สี่สิบถึงห้าสิบวันนะคะ แต่น่าจะเป็นเหมือนผสมนะคะ ตู้นี้ เท่าที่สังเกตก็คือ มีทั้งเสื้อกั๊ก มีเสื้อกั๊กแล้วก็ตัวที่ เป็นปีกเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ สี่สิบถึงห้าสิบวันค่ะ ตู้นี้นะคะ ค่ะ โอ้ ขี้ตั๊กแตนก็ค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะคะ ยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ ดีที่ไม่มีฝนนะคะ ถ้ามีฝนชื้นนะคะ เขาก็จะตาย ตายในกองนั้นด้วยกันนะคะ พอดีว่าพ่อบ้านนะคะ แล้วก็ อ่า เราดูแลเองนะคะ ทีนี้ติดภารกิจต้นมันเนาะ ปลูกมันอยู่ วันนี้ว่างนะคะ เลยมาอัปเดตนะคะ ตัวนี้เซตที่หกแล้วนะคะ ตู้นี้ตู้ที่สามนะคะ นะคะ อยากให้ไปดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่ ตั้งใจนะคะ แล้วก็อยากจะเลี้ยงตั๊กแตนก็มาดูได้นะคะ มีมีแนะนำมีให้ดูได้ค่ะ ก็ตามภาษาเลยนะคะ เห็นไหมคะ เขาหาแดดนะคะ ตรงนี้นะคะ หาแดด แดดส่อง เนี่ยนะคะ รับแสง จะเกาะด้านนี้นะคะ ทั้งทั้งตู้แรกด้วยนะคะ แล้วก็ตู้ที่สองนะคะ ส่วนมากจะเข้าหาแดดนะคะ ตู้นี้เป็นตู้ที่สาม นะคะ ข้างล่างเราก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นบอนสีค่ะ บอนสีตู้นะคะ เป็นตู้แม่พันธุ์นะคะ ของบ้านสวนเลย แต่ แพนด้านะคะ ก็คือหมาเราเองนะคะ เล่นนะคะ นี่นะคะ ตู้ที่สาม ค่ะ ค่อนข้างกินเก่งนะคะ ช่วงที่เป็นเสื้อกั๊กมา มามีปีก อ่า ค่อนข้างกินเก่งมากเลยค่ะ อาหารต้องเช้าเย็นนะคะ ส่วนมากบ้านสวนสิริก็ที่ที่ให้ประจำเลยก็จะเป็นใบตองนะคะ กับหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เอา เอ่อซิลิโคนมาอุดไว้นะคะ เพราะว่าเขา มันเป็นรูนะคะ เดี๋ยวเขาจะออกได้นะคะ ค่ะ อันนี้มาดูตู้ที่สี่นะคะ ตู้ที่สี่ก็ส่วนมากจะเป็นปีก มีปีกนะคะ แล้วก็ก้ำกึ่งก้ำกึ่งกับเสื้อกั๊กนะคะ แล้วก็ลอกคราบมีปีกนะคะ แต่เท่าที่สังเกตดูก็คือยังไม่เริ่มจับคู่นะคะ มีบ้างนะคะ แต่ไม่ไม่ไม่ทั่วถึงนะคะ ค่ะ อืม นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ อ่า ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ อีกประมาณไม่ไม่น่าจะถึงเดือนนะคะ ประมาณสองอาทิตย์ข้างหน้านะคะ บ้านสวนสิริก็จะเริ่มเก็บไข่ แล้วก็จะเริ่มจับตัวขายนะคะ เพราะว่าเราไม่รีดเอาไข่จนถึงสามเซตสามรอบนะคะ เราจะรีดแค่รอบเดียวแล้วก็จับ จับนะคะ ขายขายตัวนะคะ เพราะว่าไข่มันจะค้างในท้องแล้วจะทำเวลาทอดจะอร่อยนะคะ นี่นะคะ เขาจะมาหาแดดนะคะ ค่ะ นี่ตู้ที่สี่นะคะ เป็นเซตที่หกของบ้านสวนสิรินะคะ ทั้งหมดจะมีห้าตู้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูหลังบ้านนิดนึงนะคะ มาดูน้องค่ะ น้องทำอะไรอยู่ เตี้ย ค่ะ ทำกับดักหนูนะคะ นี่นะคะ ตู้ที่สี่นะคะเออตู้ที่ห้าค่ะ ขออภัยด้วยนะคะ ตู้นี้ก็จะเป็นเซตที่มาปล่อยโล่งนะคะสแลนนะคะ ถ้าทางนู้นจะเป็นสังกะสีนะคะ ก็เขาต้องการแดดเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เสริมออกมานะคะ เพราะว่าเราตั้งใจว่าเราจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตู้นี้ นะคะ มาส่องนิดนึง เห็นไหมคะ ส่วนมากจะเป็น อ่าเสื้อกั๊กนะคะ เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ตอนแรกเราคิดว่าตู้นี้ไม่น่าจะเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่เท่าที่ดูก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว นะคะ นะคะ ค่ะ อายุของตู้นี้ก็อยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วันเหมือนกันค่ะ เสื้อกั๊กนะคะ ลอกคราบมาเป็นปีกนะคะ ยังไม่จับตูจับคู่กันนะคะ อีกประมาณสองอาทิตย์ก็จะจะเป็นอ่ามีปีกเต็มตัว แล้วก็เริ่มจับคู่นะคะ หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มวางไข่นะคะ ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านมาชมนะคะ วันนี้นะคะ แนวทางของ ปาทังก้านะคะสำหรับคนที่สนใจเลี้ยงนะคะ มือใหม่หรือ คนที่เลี้ยงอยู่แล้วนะคะ อยากจะได้แบบเหมือนพระสายพันธุ์ก็ก็ยินดีนะคะ เพราะว่าสังเกตดูนะคะว่าปาตังก้าเรานะคะจะตัวเล็กลงเล็กลงนะคะ ทีนี้เราก็มองหาไข่นะคะ เพื่อเพื่อจะมาคละสายพันธุ์กันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ตู้ที่ห้านะคะ ของเซตที่หกของบ้านสวนศิรินะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยที่พามาดูกันในวันนี้นะคะ ค่ะ ข้างล่างก็เป็นบอนสีเหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างแดดร้อนนิดนึงค่ะ บอนสีค่ะ อืม ส่วนมากเขาจะหาแดดนะคะ อยากจะให้ดูนะคะ ก็ประมาณนี้เลย นี่นะคะ นี่นะคะ จะหาแดดค่ะ เขาจะเกาะเพื่อหาแดดนะคะ ค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น บอนสีนะคะ ที่เรา เพาะเมล็ดนะคะ มันจะเป็นลูกไม้นะคะ ก็เพาะรวมๆเลยนะคะ ยังไม่ได้แยกใส่กระถางนะคะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคงมีเวลาเดี๋ยวจะแยกใส่กระถางไว้นะคะ ก็ร้อยพ่อพันแม่เลยนะคะ พระรวมใส่รวมกันนะคะ ถ้าที่เห็นสวยๆก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นลูกของศิลา ค่ะ อืม ค่ะ ยังไงขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็น เวลามีคลิปต่อไปจะได้แจ้งเตือนนะคะ ค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านสวนศิริทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ